ระบบเครื่องฉายระบบเลเซอร์จาก Epson นะครับ จัดจำหน่ายในบริษัท SVA ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขยับเข้ามานะครับลงมาด้านล่างนั่งตรงกลางไหมพี่น้อง ในช่วงภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เสียงเบาๆแล้วก็ไม่เอาแรงนะ
Digital Projection Check by Epson.
ผลงานไทยบ้านสตูดิโอนะครับ อีกสักครู่ตามชมเรื่องแรก
แล้วถ้าสมมุติว่า
สุดยอดภาพยนตร์ไทยอีสานสายฮา
จบละ
อินดี้ ภาพยนตร์ไทย700 ล้าน
มีผู้ใดเห็นผีใบเขาคือกูบ่
ตัวอย่างบางตอนนะครับ เป็นภาพยนตร์ จากประเทศเพื่อนบ้าน กัมพูชา ทำรายได้สูงสุดในกัมพูชานะครับ ภาพยนตร์ขำๆฮาฮา ภาพยนตร์ไทย500 ล้าน
รอด้วย
สร้างจากตำนาน สร้างจากเรื่องจริง จากคำเล่าขานย้อนยุคเมื่อ35 ปีก่อน
มองอะไรเหรอ
จากวิทยุชื่อดัง เดอะโค้ดมาสู่บทภาพยนตร์ การตายที่ไม่ทราบสาเหตุ
ดาบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรม
ในสมัยก่อนนะครับตามความเชื่อของคนโบราณ คำว่าปอบกินคน
ถ้าลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกันมันเกิดอะไรขึ้น
ภาษากะเหรี่ยงคำว่าที่หยด
มันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายวันที่มันตายนะ
ก็ไม่ต่างกันนะอย่าง
ผีตัวเนี้ยมันเก่งเรื่องเล่นกับใจคน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านกูคิดจริงจริงเรื่องอีนี่ ชิบหาย พี่หยาดเปิดหน่อย ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง
ตัวอย่างสุดท้ายนะ
แต่สุดท้ายอ้ายเองนั่นแหละที่เฮ็ดบ่ได้เว้าอย่างบ่คิดให้เจ้าไปจากชีวิต กลับมาได้บ่กลับมาได้อยู่บ่ได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาเมื่อขาดเจ้ามือนี้ Oh baby
ภาพยนตร์สายลำสายฮา
คนอยากออกเพลงน้ำค่ายเสียได้ตอนนี้
เต๋าภูสินทร์
มาเป็นนักร้องค่ายผมเพราะว่าหยัง
กวางจิรพันธ์
มาแล้วดังสุด
ตูมตามเดอะสตาร์
ให้ดัง
รวมดาราจากระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ
อยู่คู่
ท็อปนารากร
น
พร้อมด้วยเต้าหยอง
<coughs> ช่วงนี้ขึ้นเสียงสูงบ่ค่อยได้เลยว่ะ สงสัยสิได้กลับไปนอนกินน้ำฝนหยดแหลกคือเก่าเหรอวะ
ฮักเจ้าอีหลี
เยี่ยมว่ะ
ขอทุกท่านมีความสุขในการนั่งดูนั่งชมภาพยนตร์ของเราครับวันนี้นะครับโชคดีมีกันใจก็ทั่วหน้า
สิเป็นสุข กูว่านะ
คิดเงินนี้ได้เงินคิดถึงทองได้ทอง
มัน
ขอมีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับ
ตลกแบบ
สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านทุกคน
กูว่านะ
มีความสุขรับสงกรานต์
เสียงควายออกลูกอ่ะ
สุขตลอดปีและสุขตลอดไปทุกท่านนะครับ
โอ้เธอน่าฟัดเหลือเกินที่รักฉัน
ภาพยนตร์เรื่องแรกลงสู่จอนะครับสัปปะเหร่อนะครับจากนันทวันดี955นะครับที่บ้านขยูง ตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับค่ำคืนนี้นิคมออนทัวร์ จากบ้าน30 กิโลเพื่อมาทำคลิป ให้กับ FC หนังกลางแปลงทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
สูฮู้บ่ว่าผีตายท้องกลมน่ะมันเหี้ยน
สำหรับในวันนี้นะครับ แสงสีเสียงเร้าใจสำหรับนันทวันนะครับ ผู้ชมก็เยอะนะครับวันนี้นะครับ เป็นคลิปที่2นะครับคลิปแรกเราเป็นการ เปิดเพลงนะครับ ช่วง เปิดเพลงนะครับช่วงนี้ก็เป็นการฉายตัวอย่างบางตอนแล้วก็ฉายหนัง
แม่นครับเป็นพี่น้องกันแต่ว่า
เรื่องนะครับ
คนละแม่ครับอ้าย
บรรยากาศ ภายในบริเวณงานนะครับมีสอยดาวหรือว่างานใหญ่นะครับสำหรับ ที่วัดบ้านขยูงนะครับงานใหญ่
โอ้ย แม่ขึ้นแม่บ่นี่ฮะ ครับ ได้ดูดีขึ้นชิบหายเลยว่ะ กินข้าวกินน้ำแม่ลูกเอ้ย
อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับหนังกลางแปลงนะครับนานๆทีจะได้ชมนันทวันช่วงฉายนะครับ ผมก็ยังไม่ได้รับประทานอาหารเย็นนะครับวันนี้ นี่คือแม่ค้าแม่ขายรอบๆงานนะครับก็ซื้อเกาเหลาไปกินเลยนะครับ
บ่ทันได้ได้ดอก
ซื้อไปกินที่บ้านเลยนะครับ
ว่าสิไปหาไว้ซะก่อน
ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
คันแม่น เซียงว่าง
สวัสดีครับ